สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัตลักษณ์วิโก้ วันนี้เรามายืนข้างถนนพร้อมกับครอบครัวนะคะโควิด -19 ทำให้ร้านของเราเนี่ยซึ่งไปด้วยดีผ่านไปด้วยดี แต่จากวันนั้นถึงวันนี้เราเปลี่ยนไปเราก็เลยชวนพี่ๆน้องๆบอกเราลงไปข้างถนน และให้ถูกกับมาตรการของรัฐบาลที่ว่าให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ และสินค้าที่เราอยู่ตรงนี้จากที่เราขายราคาสูง เช่นว่าจากสปาเกตตี้อาโฟโน จานเนื้อประมาณ140เราต้องขายราคา60 บาท หรือว่าจะเป็นพวกลาซานญ่าก็เหมือนกันนะ ราคาของเราแค่60 บาท ซึ่งจากราคาเนี่ย180นะคะ แต่ทีนี้ในกลุ่มหนึ่งเราคิดว่าในช่วงนี้เวลานี้นะคะ เราไม่ได้คิดว่าจะมีกำไร แต่ขอให้เราทุกคนเนี่ยได้อยู่กันรอด ได้มีอาหารอร่อยอร่อยอิ่มท้อง ลูกค้าของเราก็คือมีลูกค้าส่วนหนึ่งจากร้านที่ติดตามเรามานะคะ แล้วก็ ส่วนมากก็มีลูกค้ารุ่นใหม่ค่ะ คือมีคนรุ่นใหม่ที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่ในเมือง และช่วงนี้ช่วงกักตัวเขากลับมาอยู่บ้านค่ะ เด็ก หลายคนรู้จักอาหารฝรั่งค่ะ แต่ ลูกค้าเก่าก็มีติดตามมาเยอะมากเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกค้าได้ลืมเราไป และเพื่อให้เราได้มีส่วนร่วมของชุมชนนะคะว่าเราก็มีส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ชุมชนของเราเนี่ยไม่ต้องแห่กันไปในเมือง ไม่ต้อง มีปัญหากับการอยู่การกินที่มันสภาพที่มันเปลี่ยนแปลงไปสำหรับวันนี้กับพรุ่งนี้ ซึ่งทุกคนก็ไม่เคยคาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มาตรฐานของอาหารเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าบางส่วนก็ลดปริมาณลงมากลงมาบ้างค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำไซมอนมาขายในราคา 5-60 แต่เราใช้ปลานิลการที่เราใช้ปลานิลก็มีส่วนหนึ่งที่เราไปช่วยในเกษตรกรไทยที่คนทำเกษตรกรปลานิลนะคะ หรือว่าเป็นบางครั้งเราก็มีข้าวสังหยดอย่างนี้นะคะแต่ผักก็เป็นผักพื้นเมืองธรรมดาค่ะ อาหารของเราเนี่ยมีคุณภาพเคียงดาวเลยนะคะ แต่ราคาเนี่ยชาวดินจริง ๆ เลยค่ะ
เออเก่งมากๆเก่งมาก